ชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
อา
ไทย
ชาติประกาศกล้า สีขาวคือศาสนามันสดใสธงชาติมีกี่สีครับ สีอะไรบ้าง
ครับผมครั้งแรกก็เมื่อได้เห็นสัญลักษณ์ VR ไทยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า แปลกใหม่นะครับ มีความรู้สึกว่าเป็นท่าที่เราไม่เคยคุ้นเคยนะครับ แต่พอได้เห็นนะครับน้องนักเรียนได้ทำท่านะครับทำให้เราได้รู้สึกว่าอันนี้ท่านี้เป็นท่าที่มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็เป็นท่าที่ทำให้เราได้รู้สึกความสามัคคีนะครับ เมื่อหน่วยงานอื่นๆ และหน่วยงานของเราได้ทำนะครับ ได้แสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับใน
รู้สึกทำง่ายครับ แปลกใหม่ แล้วก็ แสดงถึงความเป็นไทยด้วยกัน
V R R ไทย ไทย ไทย
Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey,
We are
เราคือไทย คนไทยมีดี เราคือไทย คนไทยมีดี
Okay. Yeah.
We are ไทย เราคือไทย เด็กไทยมีดี เด็กไทยมีวินัยห่างไกลยาเสพติด
พวกเราครูหมวกแดงเติมยิ้ม รอชมคลิปน้องๆกันอยู่นะครับ
รักนะ ว่า
บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน